I know you told your friend you're not okay.
CGPT Coin คืออะไร ปัญญาประดิษฐ์ AI เป็นหนึ่งในเทคโนโลยีที่พลิกโฉมและปฏิวัติ วงการมากที่สุดในยุคของเราโดยเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมและภาคส่วนต่างๆ บล็อกเชนเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำ ซึ่งได้เปลี่ยนโฉมโลกแห่งการเงินการกำกับดูแลและความปลอดภัยจะเป็นอย่างไรถ้าเราสามารถรวมพลังของ AI และบล็อกเชนเพื่อสร้างกระบวนทัศน์ใหม่ของนวัตกรรมคริปโตได้ นั่นคือสิ่งที่เหรียญ CGPT ตั้งเป้าที่จะทำเหรียญ CGPT เป็นโทเค็นดั้งเดิมของ ChatGPT ซึ่งเป็นโมเดล AI ขั้นสูงที่ออกแบบมาอย่างชัดเจนสำหรับเทคโนโลยีบล็อกเชนและหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับการเข้ารหัสลับใช้อัลกอริทึมล่าสุด และความสามารถในการประมวลผลความเร็วสูงเพื่อแก้ไขปัญหาที่ท้าทายในพื้นที่บล็อกเชนและคริปโต ในบทความนี้เราจะมาสำรวจต้นกำเนิดคุณลักษณะและอนาคตของเหรียญ CGPT ต้นกำเนิด เหรียญ CGPT เปิดตัวเมื่อวันที่ 10 เมษายน 2023 โดยนายอีลาน รอคเมโนผู้ประกอบการชาวรัสเซียที่อาศัยอยู่ในแคลิฟอร์เนียและฟลอริดา นายอีลานยังเป็นผู้ร่วมก่อตั้ง SafeMeme ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่มีจุดมุ่งหมายเพื่อทำให้โทเค็นมีมปลอดภัยและโปร่งใสยิ่งขึ้นนายอีลานมีพื้นฐานในด้าน AI และการพัฒนาบล็อกเชน และเขาต้องการสร้างโครงการที่จะใช้ประโยชน์จากทั้งสองเทคโนโลยีเพื่อเป็นประโยชน์ต่อชุมชนคริปโต ChatGPT ใช้ GPT-3 ซึ่งเป็นหนึ่งในโมเดลการประมวลผลภาษาธรรมชาติ NLP ที่ทันสมัยที่สุดในโลก GPT-3 สามารถสร้างข้อความที่เกี่ยวข้องและสอดคล้องกันในหัวข้อใด ๆ ก็ได้ โดยต้องมีข้อมูลหรือข้อความแจ้งอย่างไรก็ตาม GPT-3 ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญในหัวข้อบล็อกเชนและคริปโต และอาจไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลล่าสุดในสาขานี้ นั่นเป็นเหตุผลที่ ChatGPT ถูกสร้างขึ้น เพื่อปรับแต่ง GPT-3 ด้วยบล็อกเชนและข้อมูลคริปโต และเพื่อจัดเตรียมแพลตฟอร์มเฉพาะสำหรับผู้ใช้ในการโต้ตอบกับมัน ChatGPT สามารถสร้างข้อความในหัวข้อต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับบล็อกเชนและสกุลเงินดิจิทัล เช่น บทความข่าวเอกสาร white paper สัญญาอัจฉริยะตัวอย่างโค้ดเอกสารประกอบการวิเคราะห์แผนภูมิการวิเคราะห์ทางเทคนิคและอื่นๆ เหรียญ CGPT เป็นโทเค็น Utility ที่ขับเคลื่อน ChatGPT ใช้เพื่อเข้าถึงฟีเจอร์ AI ของ ChatGPT รวมถึงให้รางวัลผู้ใช้ที่ให้ข้อมูลและข้อเสนอแนะเพื่อปรับปรุงโมเดลเหรียญ CGPT เป็นโทเค็น ERC 20 ที่อยู่บน Binance Smart Chain BSC ซึ่งนำเสนอธุรกรรมที่รวดเร็วและค่าธรรมเนียมต่ำ คุณสมบัติ ChatGPT นำเสนอคุณสมบัติที่หลากหลายที่ตอบสนองความต้องการและกรณีการใช้งานที่แตกต่างกันของบุคคลนักพัฒนาและธุรกิจในพื้นที่บล็อกเชนและสกุลเงินดิจิทัล คุณสมบัติบางอย่างเหล่านี้คือ ข้อมูลบล็อกเชนและคริปโต ChatGPT สามารถให้ข้อมูลที่ถูกต้องและทันสมัยแก่ผู้ใช้ในด้านต่างๆ ของบล็อกเชนและคริปโต เช่นแนวโน้มของตลาดภาพรวมโครงการโทคิโนมิกกฎระเบียบและอื่นๆ เครื่องสร้างสัญญาอัจฉริยะแบบไม่มีโค้ด ChatGPT สามารถช่วยให้ผู้ใช้สร้างสัญญาอัจฉริยะได้โดยไม่ต้องเขียนโค้ดใด ๆ ผู้ใช้สามารถป้อนพารามิเตอร์และเงื่อนไขที่ต้องการได้จากนั้น ChatGPT จะสร้างรหัสสัญญาอัจฉริยะที่สามารถนำไปใช้กับบล็อกเชนที่เข้ากันได้ ผู้ตรวจสอบสัญญาอัจฉริยะ ChatGPT สามารถช่วยให้ผู้ใช้ตรวจสอบสัญญาอัจฉริยะของตนเพื่อหาข้อบกพร่องช่องโหว่หรือความไร้ประสิทธิภาพที่อาจเกิดขึ้นได้ผู้ใช้สามารถป้อนรหัสสัญญาอัจฉริยะหรือที่อยู่ของตนได้จากนั้น ChatGPT จะวิเคราะห์และให้คำแนะนำสำหรับการปรับปรุงหรือเพิ่มประสิทธิภาพ Code Debugger ChatGPT สามารถช่วยให้ผู้ใช้debug โค้ดเพื่อหาข้อผิดพลาดหรือปัญหาใด ๆ ได้ผู้ใช้สามารถป้อนรหัสหรือที่อยู่ของตนได้จากนั้น ChatGPT จะระบุปัญหาและเสนอแนวทางแก้ไขหรือทางเลือกอื่น Code to Verse ChatGPT สามารถช่วยให้ผู้ใช้เข้าใจโค้ดของตนได้ดีขึ้นโดยการแปลเป็นภาษาอังกฤษธรรมดาผู้ใช้สามารถป้อนรหัสหรือที่อยู่ของตนได้จากนั้น ChatGPT จะอธิบายว่ามันทำอะไรและมันทำงานอย่างไรในรูปแบบง่ายๆ เครื่องมือสร้างเอกสาร ChatGPT สามารถช่วยให้ผู้ใช้สร้างเอกสารสำหรับโครงการหรือผลิตภัณฑ์ของตนได้ผู้ใช้สามารถป้อนข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับโปรเจกต์หรือผลิตภัณฑ์ของตนได้เช่นชื่อคำอธิบายคุณสมบัติและอื่น ๆ และ ChatGPT จะสร้างเอกสารประกอบที่ครอบคลุมทุกด้าน อนาคต CGPT Coin กำลังสร้างกระแสในโลก AI โดยได้รับแรงหนุนจากระบบนิเวศที่แข็งแกร่งและความเชื่อมั่นของตลาดที่ดีผู้เชี่ยวชาญบางคนคาดการณ์ว่า AI คืออนาคต CGPT สามารถมีบทบาทสำคัญในการเชื่อมโยงคริปโต AI ได้ อย่างไรก็ตามยังมีข้อกังวลบางประการดังนี้ การแข่งขันจากโครงการบล็อกเชนที่ใช้ AI อื่น ๆ ChatGPT ไม่ใช่โครงการเดียวที่รวม AI และเทคโนโลยีบล็อกเชนเพื่อสร้างโซลูชันที่เป็นนวัตกรรมสำหรับพื้นที่คริปโตแข่งขันกับโครงการอื่น ๆ ที่นำเสนอฟีเจอร์หรือบริการที่คล้ายคลึงหรือดีกว่าเช่น Singularity NET Ocean Protocol Ocean Fetch.ai FET Numeraire NMR เป็นต้น กฎระเบียบและความปลอดภัยของตลาดคริปโต ChatGPT อยู่ภายใต้สภาพแวดล้อมด้านกฎระเบียบของประเทศและเขตอำนาจศาลต่างๆ
ข้อมูลที่ให้ไว้ไม่ใช่คำแนะนำในการซื้อขายไม่รับผิดชอบต่อการลงทุนใดๆที่เกิดขึ้นจากข้อมูลหรือวิดีโอที่ให้ไว้ในหน้านี้สินทรัพย์ดิจิทัลมีความเสี่ยงเราขอแนะนำอย่างยิ่งให้ค้นคว้าโปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้หรือปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญที่มีคุณสมบัติก่อนตัดสินใจลงทุน
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.